พี่เมย์ลาออกจากพนักงานประจำนะครับไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองหวังว่าจะมีเวลาเป็นของตัวเองมากขึ้นเพราะการทำงานประจำนั้นเนี่ยเข้าเก้าโมงเช้าเลิกห้าโมงเย็นทุกวันไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวพี่เมย์จึงคิดว่าถ้าเกิดลาออกจากพนักงานประจำแล้วไปเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองเนี่ยตัวเองจะมีเวลาให้กับตัวเองมากขึ้นเมื่อพี่เมย์ไปเปิดร้านนะครับสิ่งที่พี่เมย์เผชิญต้องตื่นตั้งแต่ตีห้าครับทำกาแฟเองล้างแก้วเองจนกระทั่งกว่าจะปิดร้านสี่ห้าทุ่มนะครับผมไม่มีเวลาว่างเลยหนักกว่าตอนเป็นพนักงานประจำซะอีกครับแล้วที่สำคัญนะครับต้องรับผิดชอบในทุกๆเรื่องทุกๆหน้าที่ตั้งแต่การบริหารจัดการร้านการเงินการทำ Content การทำการตลาดการหาสูตรกาแฟคิดสูตรกาแฟการบริการลูกค้าหรือแม้กระทั่งการล้างถ้วยล้างจานพี่เมย์ทำทุกๆอย่างเองแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับจนวันหนึ่งครับลูกค้าประจำของพี่เมย์รายหนึ่งครับถามพี่เมย์ว่าพี่มาเปิดร้านหรือว่าพี่กำลังโดนร้านกักขังกันแน่คำถามนี้เปลี่ยนชีวิตพี่เมย์เลยนะครับเพราะมันกระแทกเข้าไปในใจของพี่เมย์พี่เมย์เปิดร้านได้สองปีนะครับใช้ชีวิตอยู่แต่กับร้านเปรียบเสมือนโดนขังในร้านทุกๆวันแบบนี้นะครับแต่เมื่อเจอคำถามของลูกค้าไปแบบนี้นะครับมันสะอึกทันทีเลยครับพี่เมย์ก็เลยเริ่มมาคิดว่าการที่พี่เมย์ทำทุกๆอย่างเองอยู่คนเดียวแบบนี้ชีวิตมันไม่ได้ไปไหนมันไม่ได้เจริญก้าวหน้ายอดขายก็ไม่ได้ดีเด่อะไรแถมเหนื่อยมากขึ้นกว่าตอนเป็นพนักงานประจำอีกนะครับพี่เมย์จึงหยุดทุกอย่างเองแล้วเริ่มคิดสร้างระบบให้กับพี่เมย์ครับเชื่อไหมครับผ่านไปสองปีตั้งแต่พี่เมย์เริ่มเซตระบบให้กับร้านกาแฟของตัวเองนะครับพี่เมย์ขยายได้ถึงสามสาขาแล้วนะครับแล้วก็มีผู้จัดการร้านคอยดูแต่ละสาขานะครับพี่เมย์ก็กลายเป็น ซี อี โอ คุมภาพรวมของกิจการนะครับแล้วก็มองช่องทางในการต่อยอดหรือขยายธุรกิจให้เจริญก้าวหน้าขึ้นไปอีกเรื่อยๆวันนี้ครับพี่เมย์กลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ได้สร้างระบบให้กับร้านค้าของตัวเองพนักงานหรือมนุษย์เงินเดือนคนไหนนะครับผมอยากลาออกจากพนักงานประจำไปทำธุรกิจเป็นของตัวเองครับเรื่องนี้สำคัญมากๆนะครับช่วงแรกคุณอาจจะเป็นแม่ค้าได้แต่โค้ชบีให้คุณไม่เกินสองปีนะครับคุณต้องสร้างระบบขึ้นมารองรับธุรกิจตัวเองไม่อย่างนั้นคุณก็ต้องเป็นแม่ค้าไปจนวันตายถ้าคุณอยากเปลี่ยนตัวเองได้แบบพี่เมย์นะครับคุณจำเป็นต้องมีระบบในธุรกิจของคุณครับและนะครับโค้ชบีมีสอนการสร้างระบบธุรกิจแบบนี้ตรงๆกับคุณเลยนะครับชื่อคอร์สว่าสอนสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ Branding ธุรกิจยังไงให้ได้ร้อยล้านต่อปีเป็นคอร์สที่จะสอนให้เปลี่ยนแม่ค้าออนไลน์ธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นเจ้าของกิจการที่มีระบบรองรับโดยที่ตัวเจ้าของไม่จำเป็นต้องเหนื่อยหรือก็ทำเพียงคนเดียวตลอดไปแล้วที่สำคัญนะครับในคอร์สคอร์สนี้ยังสอนให้คุณวางเป้าหมายให้สร้างยอดขายได้ร้อยล้านต่อปีแบบฉบับทำได้จริงไม่มโนแล้วโค้ชบีจะเวิร์กช็อปจับมือทำคุณตามไปพร้อมๆกันในคอร์สคอร์สนี้ด้วยครับแล้วคุณจะรู้เลยว่าการ branding ตัวเองการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์และการสร้างระบบสามอย่างนี้ประกอบกันมันจะทำให้คุณต่อยอดธุรกิจได้หลักร้อยล้านต่อปีโดยที่คุณไม่ต้องเหนื่อยทำเอง ทุกๆอย่างเลยครับผมคอร์สนี้นะครับมี สอง แบบแบบออนไลน์นะครับกับแบบสอนสดเจอตัวจับมือทำเวิร์กช็อปไปพร้อมๆกัน ถ้าสนใจแบบไหนนะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินโค้ชบีได้เลยครับผม แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผมโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์